ชบ อันนี้อันนี้ลูกผม เดี๋ยวผมกำลังเล็งแม่มันอยู่ครับ ชอปเปอร์ ชอปเปอร์อายุกี่กี่ขวบแล้วครับ ห้าขวบครับ ชอปเปอร์มากับใครครับ มากับแม่ ฟังฟังผมผมเก่งผมฟังรู้เรื่องได้ไงวะ ชอปเปอร์ชอบวงกลมมากครับ ซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนที่เขาไม่ชอบนะครับ แล้วก็เรามีเพลงใหม่มาชื่อเพลงว่าปลื้มเรามีท่าเต้นกันด้วยฉันมันมันมันชอบชอบเธอรัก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 เพียงแต่เธอ หากว่าเธอนั้นไม่มีใครนั่นนั่นนั่นในหัวอะไรแบบนี้ ฉันแล้วไม่จะมีท่าเต้นอยู่ หลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยฟังชอปเปอร์เต้นได้ใช่ไหม ชอปเปอร์เต้นได้ครับผมนิดหนึ่งท่อนฮุก ส่งมาเลย ฉันมันมันมันชอบชอบเธอรัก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 เพียงแต่เธอและเธอจะรู้บ้างไหม หากว่าเธอนั้นไม่มีใครนั้นนั้นนั้นในหัวใจเราลองมาคบกันแล้วไหม แอบมอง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 เธอและเธอนั้นคงไม่รู้ว่าฉันนั้นมันปลื้มเธอทำให้ใจของฉันเป็นสีชมพู จนทุกอย่างนั้นสวยงามเพียงที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอ เสียงดังๆชอปเปอร์หน่อย ใครอยากฟังเพลงนี้ต่อไปไปดูใน YouTube ครับผมชื่อเพลงว่าปลื้ม ปกติแล้วชอปเปอร์มาเต้นเนี่ยจะได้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 ทิปทิป แต่ว่าวันนี้ดูแล้วว่าหน้าเวทีคงจะไม่มีเวลาเรื่องแบบนั้น ชอปเปอร์ ดูหน้าน้องแล้วแบบน่าสงสารมาก ฉันมันมันมันชอบชอบเธอ มาแล้วมาแล้ว ชอปเปอร์น่ารักไหมครับ ส่งเสียงให้นายชอปเปอร์หน่อย สวัสดี โอเค bye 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 เดินเดินเดินโบกมือแบบอ่าเดินเดินโบกมืออ่า จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อยชอปเปอร์จับมือหน่อยเอออย่าดึงน้องนะอย่าดึงน้องนะครับ โอ้โหโอ้โห อย่าดึงอย่าดึงนะครับอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง จุ๊บมาแล้วก็จากไปจุ๊บมาแล้วก็จากไป จุ๊บ นี่นี่แบบแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ไปนี่นี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ไม่ไม่ไม่สนใจแล้วตอนนี้ไม่สนใจผมละ ถ่ายรูปได้มาถ่ายรูปมา โอเคเสียงอะไรช็อปเปอร์หน่อย